สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมพัฒนาห้องสมุดโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ได้แก่โรงเรียนบ้านดอนขุนห้วย โรงเรียนบ้านโป่งสลอด โรงเรียนวัดโพลอย และโรงเรียนบ้านหนองสโหนกิจกรรมที่ให้บริการ บริการวิชาการโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วัตถุประสงค์ของกิจกรรม
วัตถุประสงค์ของเราก็คือ อยากให้นักเรียนนะฮะและครู นะครับ ได้รู้จัก นิสัยรักการอ่าน นะครับ แล้วก็มาจัดแหล่งสถานที่ นะครับ ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชน แล้วก็ของนักเรียนในโรงเรียน
เชิญรับชมขั้นตอนการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ได้เลยค่ะ เริ่มจาก ทำความสะอาดพื้นที่และจัดเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงสื่อสารสนเทศ เช่นคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นเพื่อรองรับการใช้งาน จัดหมวดหมู่ของหนังสือแต่ละประเภทด้วยแถบสี เพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บและสืบค้นข้อมูล หลังจากนั้นจัดหนังสือเข้าชั้นตามหมวดต่างๆ ได้เลยค่ะ และพี่ๆบรรณารักษ์ยังใจดี ถ่ายทอดความรู้ การบริหารจัดการห้องสมุดให้แก่ยุวบรรณารักษ์ตัวน้อยๆ ประจำโรงเรียนด้วยนะคะ และบันทึกฐานข้อมูลหนังสือสำหรับการสืบค้นค่ะ โดยกิจกรรมเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้ามาทำงานจิตอาสาร่วมกันค่ะ และในกิจกรรมวันสุดท้ายของแต่ละโรงเรียน จะจัดให้นักเรียนแต่ละโรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ความรู้สึกของนักศึกษาที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษาวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนมาคะได้มานำมาใช้ประโยชน์ทั้งเรื่องของการจัดหนังสือจัดหมวดหมู่แล้วก็จัดสภาพแวดล้อมภายในที่เราได้เรียนมาค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ว่าได้นำความรู้ที่เราเรียนมาได้นำมาใช้ในห้องสมุด แล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วย
ดีมากเลย ขอบคุณนะคะ